ทางกลับไหมครับบีบอสบอกว่าจ้าเอเอากิ้งแล้วใช่ไหม
เฮ้ยเห็นด้วย เห็นด้วย
แสงเขียวมาแบบนี้จับได้เลยเอ้ยแล้ววิ่งกลับทางนี้กลับทางนี้ซูก้ามาย่ำเข้าหน้าสกายฟอร์ไปแล้วครับแล้วคนละโฟก็วางแต่อ้าว
โอ้ แต่ขากลับ เอ้า จังหวะนี้ผมสวน
อ้าวสวนมาแล้วหายไปด้วยครับเด็กน้อยคนนั้นชะง่อยเหงา
พี่ก็เกิด
แล้วมี triple kill ไปแล้วแล้วกดแข็งอยู่นี่บีบอสรอจุ่มไปอีกแล้วเป็น quad kill ตรงกลางเกซิล่าไปเล่นกับแอดอยู่แล้วบินมาบีบอสบอกถวายดิแบบนี้ไปให้สุดแล้วยังไงจะได้หรือเปล่าใครได้
เฮ้ย
กดรับชิงมาแล้วยังไม่ตายบีบอสบอกทุบขอได้ไหมตัวนี้แล้วเอสแบบนี้เป็น
อากาเป้
mega ด้วยครับ pentakill mega kill ของบีบอสครับ ทุ่มสุดตัวบีบอสกลางเบรกบินกระโดดใส่แล้วไปเป็นเอ้สซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วตรงนี้วาร์ปลงปิดเกม
รอแล้ว โอ
สองศูนย์ บีสปอร์ตเอ็กโกซิตี้เอาชนะไปได้ครับ
All In ใส่ให้สุดไปพร้อมกัน อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดี ๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย